ธิดาจักรวาล สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ดึงดูดสุขพลังจักรวาลในตัวคุณ ใน EP ที่ 8 นี้ค่ะ ธิดาจักรวาลผู้ส่งมอบพลังงานบวกและแรงบันดาลใจขอพาทุกคนดำดิ่งสู่ห้วงลึกของจิตใจไปทำความรู้จักกับจิตใต้สำนึก ขุมพลังอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน และวิธีที่เราจะใช้มันเชื่อมโยงกับพลังงานจักรวาลเพื่อสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่เราต้องการให้เป็นจริงขึ้นมาค่ะ ธิดาจักรวาล เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงดูดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ง่ายดายเหลือเกิน หรือทำไมบางครั้งสิ่งที่เราคิดถึงบ่อยๆ หรือเผลอพูดออกไปซ้ำๆถึงได้กลายเป็นจริงขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ คำตอบของคำถามเหล่านี้อาจอยู่ที่พลังอันไร้ขีดจำกัดของจิตใต้สำนึกของเรานี่แหละค่ะ ธิดาจักรวาล แล้วจิตใต้สำนึกคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะคะจิตใต้สำนึกก็คือส่วนหนึ่งของจิตใจของเราที่ทำงานโดยอัตโนมัติค่ะมันเหมือนเป็นคลังข้อมูลขนาดใหญ่ที่เก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ความทรงจำความเชื่อนิสัยหรือแม้กระทั่งความรู้สึกต่างๆที่เราเคยเจอมาตลอดชีวิตโดยที่เราอาจไม่รู้ตัวเลยค่ะ ธิดาจักรวาลลองนึกถึงภูเขาน้ำแข็งดูนะคะ ส่วนที่เราเห็นอยู่เหนือน้ำนั่นคือจิตสำนึกของเราค่ะเป็นส่วนที่เราใช้คิดวิเคราะห์ตัดสินใจวางแผนอย่างมีเหตุผลส่วนใหญ่ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันแต่ส่วนที่อยู่ใต้น้ำลงไปที่ใหญ่กว่ามากๆนั่นแหละค่ะคือจิตใต้สำนึกมันควบคุมการหายใจการเต้นของหัวใจการย่อยอาหารหรือแม้แต่การเดินของเราโดยอัตโนมัติมันไม่แยกแยะว่าอะไรคือเรื่องจริงหรืออะไรคือเรื่องที่เราจินตนาการขึ้นมามันแค่รับข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปแล้วทำให้มันเป็นจริงค่ะ พลังของมันมหาศาลมากจริงๆธิดาจักรวาลมาถึงคำถามสำคัญ แล้วจิตใต้สำนึกของเราเชื่อมโยงกับพลังจักรวาลได้อย่างไร คำตอบคือกฎแห่งแรงดึงดูดค่ะ จิตใต้สำนึกของเราเปรียบเสมือนเครื่องส่งสัญญาณที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลนี้ค่ะทุกความคิดทุกความรู้สึกทุกความเชื่อที่เราเก็บไว้ในจิตใต้สำนึกกำลังส่งคลื่นพลังงานออกไปสู่จักรวาลตลอดเวลาและจักรวาลก็จะตอบสนองด้วยการส่งสิ่งที่สั่นสะเทือนตรงกันกลับมาให้เราค่ะ ธิดาจักรวาลถ้าเราเชื่อว่าเราคู่ควรกับความรักจิตใต้สำนึกก็จะส่งคลื่นแห่งความรักออกไปและดึงดูดความรักกลับมาถ้าเราเชื่อว่าเราประสบความสำเร็จได้จิตใต้สำนึกก็จะส่งคลื่นแห่งความสำเร็จออกไปและดึงดูดโอกาสเหล่านั้นเข้ามาความเชื่อที่ฝังลึกในจิตใต้สำนึกนี่แหละค่ะคือหลักฐานสำคัญที่กำหนดว่าเราจะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิต ธิดาจักรวาลแล้วเราจะปลุกพลังจิตใต้สำนึกของเราเพื่อดึงดูดความสุขและความปรารถนาให้เป็นจริงได้อย่างไรกันล่ะคะ ธิดาจักรวาลมีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ 1. การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ก่อนอื่นเลยคุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไรอย่างแท้จริงค่ะจงกำหนดเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนละเอียดและรู้สึกถึงมันเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วตอนนี้เลย 2. การยืนยันเชิงบวก ใช้ประโยคบอกเล่าเชิงบวกซ้ำๆทุกวันค่ะเช่น ฉันคู่ควรกับความสุขและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หรือฉันมีพลังในการสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ การพูดซ้ำๆจะเป็นการโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้เชื่อในสิ่งนั้นค่ะ 3. การเห็นภาพหลับตาลงแล้วสร้างภาพในใจถึงสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นอย่างชัดเจนที่สุดข้ามองเห็นรายละเอียดทั้งหมดรู้สึกถึงอารมณ์ความสุขความตื่นเต้นที่คุณจะได้รับเมื่อสิ่งนั้นเป็นจริง ยิ่งคุณเห็นภาพชัดเท่าไหร่จิตใต้สำนึกก็จะยิ่งทำงานได้ดีขึ้นเท่านั้นค่ะ 4. การทำสมาธิ การทำสมาธิช่วยให้จิตใจสงบและเข้าถึงจิตใต้สำนึกได้ง่ายขึ้นค่ะลองใช้เวลาสัก 5-10 นาทีต่อวันนั่งเงียบๆสังเกตลมหายใจมันจะช่วยลดเสียงรบกวนจากจิตสำนึกและเปิดทางให้จิตใต้สำนึกทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ 5. การขอบคุณ การรู้สึกขอบคุณในสิ่งดีๆที่มีอยู่ในชีวิตแล้วเป็นการส่งสัญญาณเชิงบวกที่ทรงพลังที่สุดแค่ยิ่งคุณรู้สึกขอบคุณมากเท่าไหร่จักรวาลก็จะส่งสิ่งที่คุณควรขอบคุณกลับมาให้คุณมากขึ้นเท่านั้นค่ะ 6. การแก้ไขความเชื่อจำกัด ลองสำรวจดูว่ามีความเชื่อเก่าๆอะไรที่คอยฉุดรั้งคุณไว้บ้างไหมคะเช่น ฉันไม่เก่งพอ หรือฉันไม่มีทางทำได้หรอก เมื่อเจอแล้วให้ตั้งใจเปลี่ยนความเชื่อนั้นให้เป็นเชิงบวกแทนค่ะ 7. การดูแลตัวเอง ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณที่สมดุลจะช่วยให้จิตใต้สำนึกทำงานได้อย่างเต็มที่อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์และทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ ธิดาจักรวาลธิดาจักรวาลอยากจะบอกว่าการฝึกฝนจิตใต้สำนึกต้องใช้ความสม่ำเสมอและความเชื่อมั่นค่าผลลัพธ์อาจไม่เกิดขึ้นทันทีแต่ขอให้คุณเชื่อมั่นในกระบวนการและที่สำคัญที่สุดคือฟังเสียงหัวใจของคุณเองค่ะเพราะจิตใต้สำนึกมักจะสื่อสารกับเราผ่านสัญชาตญาณและความรู้สึกภายในนี่แหละค่ะ จำไว้เสมอว่าคุณคือผู้สร้างสรรค์จักรวาลของคุณเองค่ะ จิตใต้สำนึกคือเครื่องมืออันทรงพลังที่จักรวาลมอบให้ขอให้ทุกคนนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้เพื่อดึงดูดความสุขความสำเร็จและชีวิตที่เติมเต็มเข้ามาในทุกๆวันนะคะ ขอให้พลังจักรวาลและจิตใต้สำนึกของคุณนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้ค่ะแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ